สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะมาสอน การแลกนะครับแลก PV เป็นเงินสดนะครับเข้าสู่บัญชีธนาคารนะครับ ก็ PV ก็เป็นเงินอยู่แล้วเนาะ PV ก็หมายถึงเงินบาทนะ มันแลกมาอยู่แล้วนะครับก็สมมุติว่าผมมี146บาทนะครับ50 80 สตางค์ ก็ผมจะ โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของผมนะครับผมก็คลิกเลยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกว่า ข้อมูลบัญชีธนาคารนะครับก็ ชื่อภาษาอังกฤษตัวเนี้ยนะครับชื่อภาษาไทยนะครับ ชื่อที่ธนาคารนะครับที่ผมใช้ที่ธนาคารนะครับ ก็ผมก็เลือกธนาคารอย่างของผมใช้ของกรุงเทพ นะครับใส่หมายเลข เข้าไปเลย แล้วก็ใส่สาขาอะไรนะครับ อันนี้คือระบบมันบอกว่าให้เราโอนเงินจาก Happy to Pay เนี่ยเข้าสู่ธนาคารในขั้นต่ำ500 บาทนะครับถ้าจำนวนเงินไม่ถึง500 บาทก็คือไม่สามารถโอนได้ นะครับผม เราไม่สามารถโอนได้แต่ถ้าจำนวนเงินของเราถึง500 บาทเนี่ยเราก็โอนได้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกว่าโอนเงินขั้นต่ำ500 PV ต่อครั้งนะครับค่าธรรมเนียมในการโอน เมื่อออกจาก นะครับจะติดตามความ อะไรนะค่าธรรมเนียมในการโอนนะครับ ออกนะครับจะติดตามความเป็นจริงนะครับสมาชิกที่โอนเข้าบัญชีถ้าครบ 20,000 ต่อเดือน รวมทุกรหัสของสมาชิกจะถูกหักภาษี หน้าที่จ่ายนะครับ 3% เนาะก็ลองอ่านรายละเอียดดูนะว่า มันมีอะไรบ้างนะครับที่เราควรจะจดจำนะครับ ก็อันนี้คือรายละเอียดของผมนะครับที่ผมจะ โอนเข้าบัญชีธนาคารนะแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่โอนนะผมมาสาธิตวิธีการ ที่ว่าทำยังไงเพื่อที่เราจะโอนเงิน เข้าสู่บัญชีธนาคารของเรานะครับถ้าเกิดว่าเรามีจำนวนเงินประมาณ 1,000 หรือว่า500 บาทแล้วเนี่ย เราอยากเอาเงินในระบบของเราไปใช้นะครับแล้วก็ มาทำรายการ โดยแบบนี้นะครับก็บันทึกนะครับระบบมันก็จะทำการให้เราภายในไม่ถึง 15 นาทีนะครับ ก็เราก็รอรับได้เลยนะเราก็ไปเช็คบัญชีธนาคารของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี iBanking ออนไลน์แล้วก็เราก็เช็คผ่านหน้า อินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ นี่คือวิดีโอนะครับ ที่สอนการโอนเงิน หรือว่าโอน PV เข้าสู่ระบบ บัญชีธนาคารของเรานะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ